สวัสดีค่ะ แทนที่การตอบโต้ความขัดแย้งด้วยความรุนแรง การให้อภัยและสันติเป็นวิธีที่ชาวติมอร์ตะวันออกเลือกใช้เพื่อเป็นหนทางสู่ประชาธิปไตย การเดินทางสู่อิสรภาพของประเทศเกิดใหม่แห่งนี้ ถูกนำเสนอผ่านหนังสือเรื่องติมอร์ตะวันออก เส้นทางสู่เอกราชค่ะ
รอยยิ้มและเสียงหัวเราะที่เกิดขึ้นในทุกย่างก้าวที่เนลสันแมนเดลาแห่งติมอร์ตะวันออกไปเยือน ในภาพยนตร์สารคดีเรื่อง A Hero's Journey ไม่เพียงแสดงถึงความสุขสงบแต่ยังฉายภาพสมานฉันท์หลัง
Integrated into Indonesia.
จากประธานาธิบดีคนแรกของประเทศซา
Some of these people worked with the Indonesian military and became
นานากุสเมา ร่วมต่อสู้เพื่อเอกราชให้กับดินแดน แห่งนี้
In jail, prisoners must get 3 meals a day,
เป็นเวลา 10 ปีแล้วที่ติมอร์ตะวันออกได้รับอิสรภาพ
clean water,
หลังอยู่ภายใต้การปกครองของอินโดนีเซียมา 24 ปี
and shelter. The window for the Timorese resistance.
แต่การพัฒนาประเทศเกิดใหม่ให้เข้มแข็งไม่อาจเกิดได้ หากไม่นำเรื่องราวในอดีตมาเรียนรู้ ประวัติศาสตร์การสร้างชาติติมอร์ตะวันออก ถูกนำมาแลกเปลี่ยนในงานเสวนา และเปิดตัวหนังสือติมอร์ตะวันออกเส้นทางสู่เอกราช
นี่เป็นตัวอย่างของการสร้างชาติการเกิดชาติใหม่แล้วก็ความสำเร็จความล้มเหลวเนี่ยมันเห็นเป็นทีละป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 ีเลยแต่ก่อนเนี่ยเราอ่านจากหนังสือประวัติศาสตร์ที่มันบันทึกผ่านแล้วคราวนี้มันเห็นกับตาเลยว่าเกิดอะไรขึ้น อันนั้นผมว่าเป็นเรื่องสำคัญนะมันเป็น case study ที่น่าสนใจมากแล้วก็มันก็มีตัวอย่างที่
เหล่านี้เป็นสิ่งที่รัฐไทยจะต้องเรียนรู้ว่า กลุ่มคน ตัวเล็กตัวน้อยที่ห่างไกลจากศูนย์กลางบางครั้งบางคราวด้วยความไม่พอใจนโยบายจากส่วนกลางหรืออัตลักษณ์ที่แตกต่างกันจะมีการสร้างกระบวนการเพื่อเคลื่อนไหวสร้างรัฐสร้างชาติที่ฉีกมาจากรัฐหลักๆเพราะนั้นในพม่าเกิดในภาคใต้ฟิลิปปินส์เกิดในประเทศไทยก็ต้องจับตาดูทั้งในไทยดูทั้งในเพื่อนบ้านโดยเอาติมอร์ตะวันออกเนี่ยเป็นโมเดลเป็นตัวศึกษาเพราะรัฐนี้ได้เอกราชจากการเคลื่อนไหวล็อบบี้ลีลาทางการทูตในเวทีระหว่างประเทศการเข้ามาแทรกแซงของมหาอำนาจที่เข้ามาแทรกแซงอินโดนีเซียหรือการเล่นสื่อต่างประเทศเพราะนั้นสิ่งนี้ทำให้รัฐไทยต้องเรียนรู้ อีกกรณีหนึ่งก็คือว่าปัญหาติมอร์เนี่ยเป็นปัญหาสร้างรัฐสร้างชาติจากประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน ทำให้เราเนี่ยต้องจัดวางท่าทีความสัมพันธ์เหมือนกันว่าในระยะแรกเราจะวางนโยบายโดยเทน้ำหนักไปที่อินโดนีเซียหรือปัญหาในติมอร์มากกว่ากัน
ปีที่ผ่านไปอินโดนีเซียและติมอร์ตะวันออก ก็ มีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะครับมี ความพยายามที่จะลบบาดแผลทางประวัติศาสตร์นะครับความสมานฉันท์ ต่างๆเหล่านี้เนี่ย เกิดขึ้นในหลายๆแง่หลายๆภาคส่วนระหว่างอินโดนีเซียกับติมอร์ตะวันออกเราจะเห็นภาพของประธานาธิบดี ซูซิโลบัมบังยูโดโยโนเนี่ยไปร่วมฉลอง 10 ปีการเป็นเอกราชของติมอร์ตะวันออกด้วยนะครับซึ่ง
หนังสือติมอร์ตะวันออกเส้นทางสู่เอกราชแปลจาก East Timor The Price of Freedom เขียนโดยจอห์น จี เทเลอร์นำเสนอประวัติศาสตร์การต่อสู้เพื่อเอกราชของติมอร์ตะวันออกผ่านจดหมายของผู้ลี้ภัย นอกจากจะบอกเล่าเส้นทางแห่งเสรีภาพที่ประเทศเล็กๆสามารถเอาชนะประเทศที่มีอำนาจแล้ว หนังสือเล่มนี้ยังแสดงให้เห็นถึงคุณค่าของการเคลื่อนไหวเพื่อเรียกร้องอิสรภาพอย่างสันติ ความสำคัญของประชาธิปไตยและสิทธิมนุษยชนที่แต่ละประเทศสามารถเรียนรู้ในการสร้างสรรค์สังคมที่สงบสุข
ขณะที่ฮอลลีวูดหันไปลงทุนด้านภาพยนตร์ในประเทศจีนอย่างคึกคัก ชื่อของชาวอินเดียกลับปรากฏในผลงานระดับโลกมากขึ้นเรื่อยๆ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง ซึ่งเกิดจากการที่วงการภาพยนตร์อินเดียกว้างขวางและมีคุณภาพ ติดตามได้ในรายงานบันเทิงเทศค่ะ